นะเราก็เลือกนี่แหละเราได้สมุนไพรนี่มาแล้วใช่ไหม ใช้ได้สมุนไพรนี่มาแล้วเนี่ย เราก็ ไปเลือกเอาว่าร่างกายเราจะถูกกับน้ำอะไร นะถูกกับน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะเราก็ชิมน้ำเหล่านี้ดูก่อนนะน้ำสิบหกอย่างเนี่ยน้ำเปล่าน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนจะเอาแค่สามอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นในน้ำเปล่าฤทธิ์เย็นในน้ำอุ่นฤทธิ์เย็นในน้ำร้อนก็ได้หรือนะสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันในน้ำเปล่าในน้ำอุ่นในน้ำร้อนก็ได้หรือสมุนไพรฤทธิ์ร้อนในน้ำเปล่าในน้ำอุ่นในน้ำร้อนก็ได้ นะเป็นอะไรก็ได้แล้วพี่น้องเอาน้ำสกัดนั่นแหละใส่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม ช้อนแกง อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออเราเราสัมผัสเราแตะเราดมหรือเรากินแล้วเรารู้สึกสบาย นะใส่น้ำสกัดนี้เข้าไปเลย ถ้าจะเอาข้อสี่ถึงสิบสองถ้าเรารู้สึกว่าเรายังหาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาข้อหนึ่งถึงสามนี้ได้ น้ำเปล่าน้ำอุ่นน้ำร้อนเออเราสัมผัสน้ำอะไรสบายใส่น้ำสกัดนั้นเข้าไปเลยนะใส่น้ำสกัดเข้าไปหนึ่งถึงสามช้อนแกงนะแล้วก็ดื่มเท่าที่รู้สึกสบาย เนี่ยเอาน้ำเปล่าน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนี่ครึ่งถึงหนึ่งแก้วนะประมาณร้อยถึงสองร้อยซีซีใส่น้ำสกัดเข้าไปหนึ่งถึงสามเนี่ยน้ำสกัดสมุนไพรพลังศีลเนี่ยนะน้ำสมุนไพรพลังศีลหนึ่งถึงสามช้อนนะหนึ่งถึงสามช้อนแกงอาจมากหรือน้อยกันนั้นเท่าที่สบายแล้วก็ดื่มเข้าไปเท่าที่รู้สึกสบายเนี่ยปรับสมดุลได้อย่างดีเลยอันนี้ปรับสมดุลได้อย่างดีเลยนะสบายมากเลย นี่ใช้ปรับสมดุลร้อนเย็นในชีวิตของเรา นะก็จะมีประสิทธิภาพสูงหรือเอามาพ่นนะพ่น ใส่จุดที่รู้สึกไม่สบายก็ได้เอามาดมพ่นดมก็ได้นะเอามาดมก็ได้มาพ่นใส่จุดที่ไม่สบายก็ได้นะได้หมดหยอดตาหยอดหูก็ได้ นะสมุนไพรที่เรากันมาแล้วที่เรารู้สึกสบายนี้ นะโอเคนะนี่อาจารย์ก็บอกวิธีใช้ง่ายๆนะ ยังมีวิธีใช้อีกแบบหนึ่งนะถ้าเรามีสมุนไพรอันนี้เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวบอกวิธีใช้อีกอย่างหนึ่ง นะ ใช้เป็นแบบนะใช้เป็นแบบอันนี้ เออแล้วเราค่อยไปบอกอะไรมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันนะ นี่เขาใช้เป็นแบบตัวอย่างน้ำพลังพุทธะนะ น้ำสามพลังพุทธะสามารถเอาน้ำสกัดนั้นมาทำน้ำ พลังพุทธะได้นะซึ่งจะมี สามพลังพุทธะเนี่ยมีสรรพคุณลดไข้แก้ไอขับเสมหะ แก้คัดจมูกน้ำมูกไหลขับปัสสาวะแก้ท้องเสียขับพิษในร่างกายปรับสมดุลร้อนเย็นเพิ่มภูมิต้านทาน นะอันนี้สามพลังพุทธนี่จะใช้ในกรณีมีอาการไม่สบายรุนแรงหรือฉุกเฉิน นะถ้าไม่สบายรุนแรงหรือฉุกเฉินก็ใช้ตัวนี้เข้าไป นะ มี นะ นะส่วนผสมของสามพลังพุทธนะสามพลังพุทธสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสอง ให้ไปสองสูตร สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่งน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็น หนึ่งถึงสาม ช้อนแกง สองผงถ่านหนึ่งช้อนชา สามน้ำสกัดสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย หนึ่งถึงห้า หยด หรือน้ำมันเขียว หนึ่งถึงสาม หยดนะเลือกใช้ที่รู้สึกสบายนี่ผสมกัน นะก็จะแล้วก็ นะสูตรที่สองนะสามพลัง น้ำสามพลังสูตรที่สองนะสามพลังพุทธสูตรสอง นะ น้ำสกัดสมุนไพร หนึ่งถึงสาม ช้อนแกงนี่แหละสมุนไพรที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ ใช้น้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนผสมกับ นะ นะผสม กันนะผสมกันเจ็ดส่วนอ่าคือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันเนี่ยเจ็ดส่วนผสมกับนะ ผสมกับสมุนไพรฤทธิ์ร้อนสามส่วนนี่แหละเจ็ดต่อสามเนี่ยนะ สามารถปรับสัดส่วนได้ตามความรู้สึกที่สบาย นะอันนี้ใช้พวกนี้ ฤทธิ์เย็นต่อฤทธิ์ร้อนเอาง่ายๆฤทธิ์เย็นต่อฤทธิ์ร้อนเนี่ยเย็นเจ็ดส่วนร้อนสามส่วนจะเป็นฤทธิ์เย็นหรือฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันก็ได้นะรวมแล้วเจ็ดส่วนฤทธิ์ร้อนนี่สามส่วนรวมกันก็เป็นน้ำสกัดสมุนไพรตัวนี้นะน้ำสกัดสมุนไพรพลังพุทธนี่แหละนะพลังศีลนี่แหละก็เอามาใช้หนึ่งถึงสามช้อนแกง ผสม ผงถ่านหนึ่งช้อนชา แล้วก็ นะผสมน้ำสกัดสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย หนึ่งถึงห้า หยดหรือน้ำมันเขียว หนึ่งถึงสาม หยด นะเลือกใช้ที่รู้สึกสบาย จะเลือกใช้สูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองตาม ที่เมื่อใช้แล้วรู้สึกสบาย และสามารถปรับปริมาณของส่วนผสมในแต่ละข้อแต่ละชนิดของสูตรที่หนึ่งหรือสูตรที่สองได้ตามที่เมื่อใช้แล้วรู้สึกสบายนะปรับส่วนผสมได้อีกนะเสร็จแล้วเวลาใช้นี่ก็ นะ มาใช้ก็กรณี เย็นเกินร้อนเกินร้อนเย็นพันกันนี่ก็จะใช้แตกต่างกันไป นะกรณีเป็นภาวะร้อนเกินใช้น้ำสามพลังพุทธประมาณหนึ่งช้อนแกงผสมกับน้ำเปล่าหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นสด นะประมาณหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีแล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างหรือตอนที่รู้สึกไม่สบาย นะดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึงหนึ่งแก้วสามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพร ตามความต้องการของร่างกายคือดื่มแล้วรู้สึกสบายเบากายมีกำลัง นี่กรณีเป็นร้อนเกิน กรณีเป็นร้อนเย็นเกิดขึ้นพร้อมกันก็ใช้น้ำพลังพุทธประมาณ หนึ่งถึงสาม ช้อนแกง ผสมน้ำอุ่นหรือน้ำสมุนไพร นะ ฤทธิ์ร้อนเจือจางประมาณหนึ่งแก้ว นะหรือสองร้อยซีซี ดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างหรือตอนรู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละครึ่งถึงหนึ่งแก้ว นะ นะ อันนี้ นะสามารถปรับนะปรับ ปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการของร่างกายคือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลังนะ อ่าต่อไปสามกรณีเป็นภาวะเย็นเกินใช้น้ำสามพลังพุทธประมาณ หนึ่งถึงสาม ช้อนแกงผสมน้ำร้อนหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้มข้นประมาณหนึ่งแก้วประมาณ สองร้อยซีซีแล้วดื่มก่อนอาหารหรือตอนท้องว่างหรือตอนรู้สึกไม่สบาย ดื่มประมาณครั้งละ ครึ่งถึงหนึ่งแก้ว สามารถปรับปริมาณการดื่มและความเข้มข้นของสมุนไพรตามความต้องการ ของร่างกายคือดื่มเท่าที่รู้สึกสบายเบากายมีกำลัง ใช้เมื่อ ไม่สบายหยุดใช้เมื่อเท่าเดิม เมื่อใช้แล้วเท่าเดิมหรือแย่ลง เมื่อเพิ่มศีลการรักษามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นส่วนการผิดศีลการรักษาจะมีประสิทธิภาพลดลงนะอันนี้ ก็เป็นอย่างนี้ นะ โอเค อันนี้อันนี้ทำไมแก้ไม่ได้เนาะนะ แก้ไม่ได้แสดงว่าไม่ให้แก้ อ่าลองดูคัดลองไหมอ่าได้ได้แก้ได้แล้ว ปรับได้แล้ว คำมันซ้ำ <laughs> คำมันซ้ำก็เลยจะปรับซะหน่อย อ่าปรับเรียบร้อยแล้ว นะ <coughs> นี่ก็น้ำสกัดนะอันนี้อาจารย์ก็บอกสูตรน้ำสกัดที่ว่าสูตรมาตรฐานกับพี่น้องก็ไปปรับเอาได้นะสูตรมาตรฐานทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าอะไรมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะนะวันนี้จะบอกตัวฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะเพิ่มเติมไปอีกย้ำซ้ำทวนเติมเต็มไปแล้วก็ บอกเรื่องถ่านเนาะพี่น้องมาจ่อเรื่องถ่านไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องการเผาถ่านเลยนะว่าทำไงจะทำ นาสมุนไพรถ่านใช้เอง ใช้ถ่านมาทำสมุนไพรใช้เอง